แกงเห็ดระโงกเฮาก็ได้เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้เสร็จแล้วจ้า มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำแพรวาจ้า แกงเห็ดระโงกเราก็ได้เสร็จแล้วจ้าแกงเห็ดระโงกหม้อใหญ่ๆนะคะ มีแต่ไข่จ้ะพี่น้องจ้าไข่เห็ดระโงกทั้งนั้นเลยจ้า บ่ไรใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้าไปเบิ่งวิธีแกงกันเลยจ้าว่าแกงเห็ดระโงกทำยังไงนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือแกงเห็ดระโงกแซ่บๆสูตรสาวลาวแพรวาจ้ะพี่น้องจ้าไปเบิ่งกันเลยจ้าไปดูวิธีแกงเห็ดระโงกด้วยกันจ้า สบายดีพี่น้องว่าสุผู้สุคนน้องสุบอนนะจะเด้อมื้อนี้แพรวาสิมาแกงเห็ดระโงกขาวจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดระโงกขาวเด้อมีแต่ไข่ๆเด้อพี่น้องจ้านี่ เห็ดระโงกใหญ่ๆเลยจ้านี่ เห็ดระโงกขาวก็เห็ดระโงกเหลืองจ้ะเห็ดระโงกเหลืองน้อยๆดอกจ้ะนี่ นะคะเดี๋ยวแพรวาไปเบิ่งตอนแพรวาแกงเลยจ้ะเนาะ อย่าเห็ดระโงกมีแต่ไข่ๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ แพรวาซื้อมานำเพิ่น นะคะ เดี๋ยวแพรวาขอหั่นก่อนเนาะจ้ะเนาะหั่นไอ้ ดอกใหญ่ๆพุ่นเนาะจ้ะเนาะเห็ดระโงกใหญ่นะคะอันนี้น่ะจ้ะ เห็ดระโงกขาวทั้งนั้นเลยจ้ะ มากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อเด้อสิเฮ็ดแกงให้เบิ่งพี่น้องจ้ะแป๊บนึงนะคะ เห็ดระโงกขาวนะจ้า จ้ะพี่น้องจ้านี่ผ่าก่อน ผ่าเห็ดระโงกจุกเลย จะเป็นไข่ก็ใส่เบิดไข่เลยจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เลยจ้า แกงหม้อใหญ่ๆไปเลยจ้า เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะตอนแกงจ้าจ้าใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะแล้วก็มาเบิ่งกันไปเลยค่ะเปิด ใส่พริกลงไปค่ะ ในพริกนี่มีหอมแดงพริกแล้วก็ตะไคร้นะคะ หม้อเดือดเลยพี่น้องจ๋าใส่เห็ดลงไปค่ะน้องฝนเดียว
ไม่ใช่
มาถือข่อยซะนะ มาถือฟังนี่ไปฟังนั้น มันแกะ เห็ดลงไปนะคะเห็ดระโงกเราค่ะ เห็ดระโงกสีเหลืองสีขาวมันเอา หน่วยใหญ่เดี๋ยวพาหน่วยใหญ่ก่อน นี่ไปใส่ละลูกหลานเอ้ย พาหน่วยใหญ่ก็พี่น้องเอ้ยไข่มันนี่ แกงเห็ดระโงกนะคะ แกงเห็ดระโงกแกงเห็ดระโงกค่ะ แล้วคนบนเขาเนื้อเขาหนังก่อนจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนปรุงเนาะจ้ะเนาะเอาซ้ำนี่ก่อนจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนตอนปรุงจ้ะ เติมน้ำยานางลงไปให้หมดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะใส่น้ำยานางถุงหนึ่งจ้ะ แล้วน้ำมันก็ออกมาแล้วจ้ะ ว่าแต่ขอใส่บักขามเนาะขอบักขามเปียกจ้ะพี่น้องจ้ะใส่บักขามเปียกจักหน่อยให้มัน ตัดมีรสเปรี้ยวๆจักหน่อยเนาะ ใส่จักหน่อยจ้ะ ใส่มะขามเปียกลงไปจ้ะ ไม่ต้องเปรี้ยวหลายเนาะทำแบบนี้ครับอันนี้จ้ะ เดี๋ยวตอนมาปรุงเท้าเบิ่งตอนปรุงเด้อพี่น้องเด้อ เปิดฝาอบจ้ะพี่น้องจ๋า แตง
หอมมากๆค่ะ
หอมมากๆเลยพี่น้องจ๋า น้ำซึ่งได้เว้ยแต่ว่าก็พอดีเนาะสกปรกเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ว่าจะปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ให้จะปรุงมันจ้า ใส่น้ำปลาร้าไหมลงไปนะคะ น้ำปลาร้าคุณไม้พิรมพรลงไปจ้า ใส่เบิดนี่ซะสามจองใหญ่เลยเด้อ ใส่ผงชูรสลงไปก่อนนะคะ เน้นปลาร้ากับเกลือเกลือตามใส่พริกเลยจ้ะ ผงชูรส1ช้อนชาพอแค่นั้นจบ เดี๋ยวเราจะเอานี้ลงเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะพี่น้องจ๋า ว่าแต่ขอเอาแบบนี้ลงก่อนจ้ะ
มักบวบจ้ะพี่น้องจ้ะ
บวบบานบอกพี่น้องน้ำบอก
มักบวบหวานจ้ะพี่น้องจ้ะ
ผักน้ำไม่ได้แต่คนก็ได้
เออโอ้
เอา
โห
คุเรคุเรก่อนจ้ะ คุเรคุเรก่อนนะคะแล้วก็ต้มไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้าเดี๋ยวค่อยมาซีมกันจ้า ใส่ลูกโดดน้ำพี่น้องจ้าใส่ลงไปหนึ่งคน ใส่ลูกโดดก่อนจ้า เทลงไปจนน้ำถึงน้ำพอดีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ้าแป๊บนึงจ้าเปิดโผพี่น้องจ้า เอาผักคุณตูใส่หน่อยนึงซ้ำหน่อยละก่อน อันนี้ใส่แค่ซิมเลยพี่น้องจ๋าว่ามันแซ่บมันยังเนาะจ้ะเนาะ แกงเห็ดระโงกใส่ใบน้ำใบยะนางจะเอาซิมน้องคนซิม
สถานการณ์
เอา แซ่บก็ว่าแซ่บจืดจางเข้มก็ว่าเข้มอยู่ซะอันซิมเบิ่งไงสิว่าบอกโลดตามเจ้านะบ่แม่นสิบังคับหยัง เอา เป็นจังไดล่ะบัด
ก่อนเดี๋ยวก็
เอาซิมเป็นจังได
แต่ว่าจืด
เดี๋ยวมันก่อน
อาจไม่ค่อยกินเข้ม
เจ้าอย่าว่าจืดแม่ใหญ่เอ้ยมันเข้มปานเนี่ย เข้มแล้ว พอดีแล้ว เดี๋ยวให้มันอันนี้สุกก่อนเนาะจะได้พี่น้องเนาะให้บวบสุกก่อนจ้ะจากซิมใหม่ จะซิมใหม่จะว่าจืดจะซิมใหม่จะซิมหลายๆ จะกินเข้มแม่ใหญ่เอ๋ย เจ้าน่ะกินเข้ม
น้องฝนกินเข้มจ้ะ
พ่อใหญ่กับน้องฝนกินเข้มเข้มเลยพี่น้องจ๋าส่วนแพรว่ากินจืดอยู่คนเดียว ดับเงียบๆมันเป็นอีหยัง
เหลือก็
สุดแล้วเป็นจังได๋
พอดีแล้ว
พอดีโอ้ยพอดีถ้าเพิ่นกินเค็มพี่น้องจ๋า แกงเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยบ่แกงเห็ดปวกบ่แกงเห็ดระโงกจ้ะพี่น้องจ๋า แกงเห็ดระโงกนะคะ
บวบ
เอามาเอาน่ะมาใส่มันสุกแล้ว บวบก็สุกแล้วเอาน่ะมาใส่
อันนี้
เออเอาไว้เพิ่นตู้ได้ก่อนให้เปิดวาวให้ผักก่อน
ใส่หมดแล้ว
เดี๋ยวหน่อยก่อนมันอันบวบสุกยัง
มันยังบ่เละ
เอาสิถ่ายให้มันเด็กได้ติแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ใส่ลงไปน่ะยุบลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไป ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวแพรวาขอตักเสิร์ฟก่อนนะคะ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องจ๋ามาเริ่มมาสดร้อนๆกันพี่น้องจ๋าแกงเห็ดระโงกนะคะ หม้อใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ตั้งแต่ดอกตุ่มๆไม่แต่ไข่ๆเลยจ้ะแป๊บนึงนะคะ ตักใส่ถาดก่อนจ้าตักใส่ แล้วเราจะพี่น้องจ๋าตักเสิร์ฟได้เลยนะจ๊ะเนาะเอาแล้วพี่น้องจ๋าเตรียมถ้วยเตรียมซ้ำเตรียมซ้อนมาสดกันเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมจัดการเลยจ้ารวยลายเลยจ้า นะคะ มาค่ะมาสดน้ำแพรวานะคะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาวลาวพากินแพรวานะน้องเนาะน้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบความเจริญรุ่งเรืองกันน่าจะเจ็บไข้เงินใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า